ครัวลัน
ครัวลันลา
ช่วงกับข้าวลัน
กับข้าวลันลา
กลับเข้ามาสู่ช่วงกับข้าวลันลา
กับข้าวลันลา
นี่เลย
อ่ะ
ได้เวลาที่จะทำอาหารแล้ว
ครับผม
อิมนี่ชอบชอบเลยเพราะในช่วงนี้ทำไปกินไปด้วย
อ่ะฮะ <laughs> ตอนนี้สุขภาพของเรานี่ดีมากๆเลยนะครับ
ที่สุดของที่สุดเลยนะเมนูนี้มีชื่อว่า
อ่าฮะ
อกไก่พันใบชะพู
อกไก่พันใบชะพู
นี่เลย่นะ
นี นะครับมาวัตถุดิบของเรานะครับนี่ก็คือ
เนื้อหมู
หมูไหนละไก่
เอาเนื้อไก่
ชื่อก็บอกอยู่แล้วอกไก่พันใบชะพูนะครับ
ใช้อกไก่เพราะว่าอะไรเนื้อมันแน่น
นี่ เราต้องไปคัดเลือกนะครับต้องไปที่ฟิตเนสนะครับดูว่าไก่ตัวไหนเนี่ยนะครับเล่นเวท
ค่ะ ค่ะ เล่นกล้าม เนี่ย
ดูกล้ามหน้าอกนะครับเยอะๆ
โอ้ยอยู่ดอ ที่เลือกอกไก่เพราะว่าไขมันมันน้อยนี่กินแล้วแบบเป็นโปรตีนล้วนๆแน่นๆนะ
นะครับ ครับผมและนี่ครับใบชะพู
ใช่ใบชะพูเนี่ยหาซื้อง่ายมากเลย
ครับผม ใช่นะครับที่เอามาทำเมี่ยงนั่นเองนะครับ
นะ ตามตลาด ง่ายก็ไปขโมยตามรั้วบ้านมาอะไรเงี้ย
โอ้โหปลูกอีกหาซื้อก็ได้นะครับใบชะพูก็เราต้องเลือกนะครับ
ขึ้นมาให้ลืมเลย นะ นี่ ค่ะ
เลือกใบนะครับ
ใหญ่ๆเท่าหน้า
นี่ยิ่งเท่าฝ่ามือได้ยิ่งดีนะครับแต่นี่ก็เท่าฝ่ามือแต่เป็นฝ่ามือเด็ก
ใช่ ฝ่ามือเด็กนะ
นะครับก็ กินจะได้พอคำ
แล้วก็
อันนี้ต้นหอม
หอม
ครับผมต้นหอมนี่เราต้องไปคัดเลือกนะครับ
คัดเลือกมาเลย
ไปจากสวนเลย
ครับผม
ดูต้นหอมที่ว่ามันสูงเท่าๆกันไล่เลี่ยกันนะครับ
คือจริงๆแล้วต้นหอมก็ชี้ไปชี้มา
ครับผม
เราก็ตัดหัวกับหางก็แค่นี้เองโอ้โห
เอาเหรอ
จะมาพูดแบบว่าให้มันคัดอะไรล่ะ
ไม่เราก็ต้องทำให้แบบว่าการหาผลิตภัณฑ์การหาวัตถุดิบนั้นมันดูยากสักนิดนึง
อ๋อมันดูยิ่งใหญ่
มันจะได้ทรงคุณค่า
ใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วหาง่ายมาก นะคะคุณผู้ชมนี่
ในตลาดก็มีแต่ว่ามันก็ต้องเลือกใบที่มันแข็งแรงหน่อยเพราะอะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันจะต้องนำมาพันไงเพราะฉะนั้นถ้าต้น
เราจะมา มันอ่อนต้นเล็กต้นหอมเนี่ยก็จะขาด
ไม่แข็งแรงมันก็ไม่ดีอ่ะ
นะ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยอันนี้
นี่น้ำมันหอยน้ำมันหอย
น้ำมันหอย
เอามาหมักไก่พร้อมด้วยผงปรุงรส
ใช้แล้วให้ รสชาติหอมอร่อยนะนี่
เริ่มต้นก่อนเลยเนี่ยนะครับเราต้องนำใบชะพูนะครับนี่ใบชะพูกับต้นหอมเนี่ยนำไปลวก
ค่ะ ไอ้ลวก นะ
ลวกมาเสร็จแล้วดูนะครับแต่เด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 
แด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  แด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 ปั๊บ
วับเห็นไหมครับนี่
นี่โอ้โหนี่เลย
กลายเป็นอย่างนี้เลย
ซึ่งไม่ต้องลวกนานนะลวกแบบพอดีพอดีนะฮะนี่เดี๋ยวผักมันจะเละ
อ่ะฮะ ครับผม เรียกว่าลวกแบบสะดุ้งน้ำ
สะดุ้งน้ำนะ
พอใบชะพูมันเห็นว่าน้ำนี่ร้อนแล้วมันปุ๊บ
บล็อกออกมา
คลายตัวเป็นแบบนี้เล่ย
ใช
หมักไก่ครับ
หมักไก่ตักมาเลยค่ะน้ำมันหอย
ครับ นี่น้ำมันหอยอย่าใส่เยอะนะครับใส่เยอะมันจะเค็มนี
นี่
่
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกครับผม
นะฮะ
แล้วก็ใส่ผงปรุงรส
ปรุงรสนะ
ไปหน่อยอย่างนี้
ซึ่งเป็นเกลือกับพริกไทยน้ำตาลเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่
ครับผม เมื่อ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จ
คือให้มันซึมเข้าไปในเนื้อ
ฮะ
นะนี่ อยากกินไก่สด
อย่าเกินไม่ได้ครับ
นึกว่าเป็นจระเข้เห็นไก่สดไม่ได้
<laughs> โอ้โหดีนะเรียกเปรียบเทียบให้เป็นจระเข้
แบ ดีนะก็ไม่เป็นตัวอื่น
<laughs> จ้ะ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับคราวนี้
ความสนุกมันจะอยู่ตรงนี้
นี่
ความสนุกของกิจกรรมในครอบครัวมันจะอยู่ตรงนี้
นำใบชะพูมานะครับ
นี่ ค่ะ
วางลงอย่างนี้
แล้วก็เสร็จแล้ว
ยัง
ยัง
นี่เรานำไก่นะครับไก่ที่เราหมักเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
หั่นชิ้นพอดีคำนะคุณผู้ชมนะเนี่ยเห็นไหมเอาวางอย่างนี้
นี่ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะครับจากนั้น
พันค่ะพัน
พันครับผม
นะเป็นแบงค์พันมาเลยนะฮะ
นี่ พันอย่างนี
นี่
้
เสร็จปั๊บ
เสร็จปั๊บนี่ครับนำต้นหอม
มามัด
มาวาง
วางเลย
นะครับเราจะผูกไว้ด้วยกันนะครับ
เอาเป็นริบบิ้นหรือเป็นเงื่อนตายหรือเป็นอะไรดีคะ
แล้วแต่เราชอบเลยครับ
นะฮะ
แล้วแต่ความสามารถของต้นหอมที่มันจะคงทนต่อการผูกของเรานี
นี่
่
น่ารักน่ารัก
สมมุติว่าได้แล้ว
ค่ะ
เราจะผูกค่อยๆผูกไปกันเอาสักห้าคำก่อนไหม
ห้าคำนะ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยติดเตาไฟนะครับ
นี่
นี่
ทำกันชิวๆนี่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมแบบว่ามือไม่ค่อยนิ่งเนี่ยก็เอาใบใหญ่ๆเลย
ฮะ
มันจะได้แบบว่าไม่ต้องแตกไม่ต้องอะไร
เลือกใบให้เหมาะสมกับไก่นะครับ
นี่ตักใส่ให้อิมด้วย
นี่ ฮะ
นี่ พัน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 
เรียบร้อยแล้วลองพันเลยครับ
พันแล้วก็มุนมุนชูมโอนี่ต้นใหญ่เลยค่ะ
ครับผม
นี่
นี
มัด่ง่ายๆกิจกรรมอย่างนี้ทำกับครอบครัว happy สุดสำหรับวันเสาร์แบบนี้นี
ใช่ครับ ช่วย่กันทำนะผมว่าอบอุ่นดีนะครับสำหรับ
ใช่แล้ว
ครอบครัว
ทำกับคู่รักก็ได้ทำกับลูกก็ได้นะฮะ
เหลืออีก2 ชิ้น
นี่ คนละชิ้นเลย
นะครับ
เลือกใบใหญ่ๆทำง่ายดีคุณผู้ชมฮะ
ฮะ นี่ครับ
นี่ มา
ลองตักดูมั่งนะครับ
ไก่คนละชิ้น
ครับผม
ไม่ต้องโลภนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตก
ฮะ
ใบหนึ่งต่อไก่หนึ่งชิ้นพอแล้วพอดีคำ
ครับผม ครับต่อไปสตาร์เวล
คุณสมบัติมันดียังไง
มันดียังไงก็คือว่าภาชนะหุงต้มเนี่ยจะไม่ดำนะครับ
ไม่มีควันเขม่าไฟ
ไม่มีเปลวไฟด้วยนะครับประหยัดแก๊ส
ใช่แล้ว ประหยัด 50% และที่สำคัญกระทะล่ะแน่
นี่ เราก็ใช้กระทะสตาร์เวล
ถูกต้องกระทะนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันก็สามารถทอดผัดได้
ครับผม นะครับ
เปิดเลยปลาฝับปลาฝับเจ
ไฟมาแล้ว
รอให้กระทะร้อนสักแป๊บหนึ่งซึ่งอยากจะบอกว่าแป๊บหนึ่งจริง
ครับผม เราก็นำมานะครับแล้วก็เดี๋ยวผัดคั่วกลิ้งๆไปเนี่ยนะครับให้ไก่ข้างในเนี่ยมันสุกนะครั่บ
นี่ไง ได้ยินเสียงหรือยัง ใช สุกพร้อมกับใบชะพูก็ใบชะพูก็จะกรอบด้วย
ครับผมช่วงรอให้ไก่สุกนะครับถ้าเรามีเวลาว่างก็อาจจะพันเล่นไป
หั่นเพิ่มเติม
เผื่อไม่พอนะครับ
เพราะว่าไก่เนี่ยสุกง่ายอยู่แล้วนะ
ใช่ครับไก่เนี่ยพอมันรู้ว่าโดนไฟมันก็จะสุกครับสัญชาตญาณของไก่
นี่ คือไม่ต้องสัญชาตญาณก็ได้
อะไร
ปลาก็สุกหมูก็สุกมาดูสาตั้งใจฟังถ้าไม่ใช่กระทะสตาร์เวลเนี่ยนะฮะก็คือว่าติดกระทะแล้ว
ใช
อัน่นี้คือดูคุณผู้ชมดูดินี่ไม่มีน้ำมันเลย
ครับผม
นะคะไม่มีน้ำมันเลยนี่ เห็นไหม และสุกเร็วด้วยนี่จะสุกแล้วนะเนี่ย
ครับผม
ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ เมนูง่ายๆแบบเนี้ยเหมาะสำหรับยุคนี้มากเลยเพราะว่าส่วนให่ญ่ไม่ค่อยมีเวลา
ใช อ่าฮะ
บางทีอาจจะตื่นสายอ่ะบางทีอาจจะติดงานอะไรอย่างนี้ทำแบบนี้ฮะอาหารแบบว่ามีประโยชน์ด้วยนะแล้วก็ทำไวด้วย
ครับ ครับผมแล้วก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วย
คุณค่าทางอาหารสูงใช่
ไม่อ้วนด้วยนะ
แน่นอนสิน้ำมันมาจากไหนแล้วน้ำมันไม่มีเลยปิดเลย
ครับผม
เรียบร้อย
นี่นะครับ
นี่และใบชะพูเนี่ยจะกรอบมากเลยคุณผู้ชมค่ะนี่
เราก็นำมาเสิร์ฟนะครับใส่จานเสิร์ฟเลย
แล้วเดี๋ยวก็จัดเรียง
ครับผม
ให้สวยงามให้ดูน่ากิน
นี่นะครับระวังมือด้วยนะครับร้อนเราก็นี่ อันนี้มีเป็นส้อมวิเศษนะครับสตาร์เวล
มัน <laughs> มีด้วยเหรอ
<laughs> โอ้ย หอมมาก
นี่ แล้วเราก็แบบจัดเรียง
นี่จัดเรียงนะครับแล้วก็เอาแบบสดๆวางไปสักนิดนึง
นะ อาจจะกินแบบกับแก้ม
นะครับ
นี่
นี่ และนี่ก็คือเมนู
อกไก่พันใบชะพู เรียบร้อย
อยากจะกินแต่ว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอบอกสมคุณก่อนว่าอันนี้ขอย้ำนะคะว่าไม่อ้วนอย่างแน่นอนเพราะว่าน้ำมันนี่นะคะเสด็จออกหมดแล้วเราไม่ใช้น้ำมันในการทำอาหารเลยนะคะเรากริลเขานะคะที่สำคัญเนี่ยไขมันจากไก่ก็เสด็จออกด้วยนะคะ
ทำไมครับ ครับผม ฮะ ครับ ครับผม อ่าฮะ
และใบชะพูเนี่ยประโยชน์อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วแก้ท้องอืดท้องเฟ้อกากอาหารเยอะใช่ไหมฮะ
อือฮึ ครับ ครับผม
แล้วก็เนื้อไก่นะคะเป็นที่เป็นโปรตีนมากเลยตรงเนื้ออกนะฮะ
ครับ
นี่เลยเวลาเรากินมันก็จะกรุบกรอบไปกับว่าผักใบชะพูนะฮะ
พอกินไปแล้วเสียงคุณจะดีอย่างนี้เลยครับ
ทำได้ยังไงอ่ะ
ฮะวิญญาณไก่เข้าสิง
เดี๋ยวจะสอนให้ดิทำไง
ฮะทำพอปาก โอ้ย <laughs> เดี๋ยวถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำครับ
อยากจะเรียนรู้บ้างอ่ะ
เดี๋ยวลองกินไปเดี๋ยวเสียงไก่ก็มาเองครับผมแต่ว่า
จริงเหรอ มันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งป่ะ
ผมว่าถ้ามันมีน้ำจิ้มด้วยเนี่ยจะดีมากๆเลยเดี๋ยวผมไปเตรียมนะครับเครื่องทำน้ำจิ้มเอามาตำน้ำจิ้มไป้
โอ ยช้าสมัยนี้ไม่ต้องแล้วนี่เลยหยิบตรงนี้เลยง่ายดิ
ครับ
แน่
เฮ้ย
ปั๊บแค่นี้ความอร่อยก็มาเลยนะฮะ
น้ำจิ้มพันท้ายนี่สามารถนำมากินกับนี่ใบชะพูพันไก่พันใบชะพูได้
นี่ จบไหมจบไหมจบไหมนี่
ครับผม เฮ้ยดูน่ากินขึ้นเยอะเลย
ดูน่ากิน จบไหมจบไหมจบไหม
เจาะเลย
ไม่ต้องมาตามแล้วนะ
ครับผมคราวนี้เสียงจะใสกว่าเดิม
ล้ายังไงไหนดู
ใช่ นี่เสียงแหลมขึ้น
ทำไม่ได้อะคุณผู้ชมอ่ะอยากจะเล่นด้วยแต่ทำไม่ได้อ่ะ
ลองทำดู โอเคไว้ทำได้วันไหนค่อยมาทำให้คุณผู้ชมฟังกันเอาละครับคุณผู้ชมครับกับเมนูสุขภาพแบบนี้ไปทำกินกันง่ายๆนะครับ
โอเคค่ะนะคะ ค่ะ นี่แล้วก็น้ำจิ้มนี้นะคะมีงาด้วย สิประโยชน์ทั้งนั้นเลยทำกันง่ายๆไม่ใช่งาอย่างนั้นโอเคโอเคเดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงหน้านะคะกับช่วง
ครับผมกินแล้วจะได้เป็นช้างนะครับ ครับผม ขนมลันลา
เย้